เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับขับรถต้องใจเย็นๆกันด้วยนะครับรวมไปถึงจะต้องรักษาในเรื่องของกฎจราจรกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับจากหลายช่วงขออภัยนะฮะในช่วงของที่ผ่านมาเองหนึ่งในปัญหาที่ส่งผลกระทบสำคัญอย่างมากในการเดินทางสัญจรไปมาของพี่น้องประชาชนภาคเหนือนั่นก็คือปัญหาเรื่องของหมอกควันและก็ไฟป่านะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับก็ทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่นั้นลดน้อยลงนะครับล่าสุดเองทางด้านของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับได้มีการผุดไอเดียขึ้นมาแล้วก็มีการเปิดตัวนวัตกรรมนะครับในการสนับสนุนภารกิจป้องกันไฟป่าที่มีการผ่านการออกแบบแล้วก็พัฒนามาอย่างดีนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานนั่นเองครับจะเป็นอย่างไรนะฮะไปติดตามได้กับคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ
เป้สนามหรือเป้โดเรมอนที่ใช้สำหรับบรรทุกสัมภาระของเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนไฟป่าพร้อมถังขนาดเล็กที่เห็นอยู่นี้เป็นหนึ่งในนวัตกรรมเพื่อสนับสนุนภารกิจป้องกันไฟป่าในประเทศไทยโดยฝีมือการคิดค้นและพัฒนาของคณะครูและนักศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังซึ่งเป้สนามตัวนี้ได้ถูกออกแบบให้มีความสอดคล้องกับสรีระและพฤติกรรมการใช้งานของเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนไฟป่าแต่ละคนเพื่อการเข้าถึงพื้นที่ในการดับไฟป่าได้ง่ายขึ้นโดยใช้วัสดุที่ทนทานสามารถแบกรับน้ำหนักและป้องกันการกระแทกของถังน้ำได้เป็นอย่างดีรวมไปถึงมีต้นทุนต่ำหากเทียบกับอุปกรณ์จากต่างประเทศโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ทรงวุฒิเอกวุฒิวงศาอาจารย์ประจำโครงการบอกว่าตัวเป้สนามนี้ได้มุ่งความสำคัญไปที่การตอบสนองความต้องการของตัวเจ้าหน้าที่ปฏิบัติภารกิจเป็นหลัก
มุ่งประเด็นไปที่ตัวบุคคลการตอบสนองเจ้าหน้าที่ให้ได้รับความใส่ใจให้ได้รับความสะดวกสบายในระดับหนึ่งถึงจะไม่ได้มากนะครับแต่ก็แสดงถึงว่าในสังคมรอบข้างก็ยังให้ความสำคัญกับเจ้าหน้าที่ในระดับปฏิบัติการที่ทำงานยากลำบากนะครับเราก็เลยมองมุ่งตรงไปที่เจ้าหน้าที่
นอกจากเป้บรรทุกสัมภาระของเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนไฟป่าหรือเป้โดเรมอนแล้วคณะคณาจารย์และนักศึกษายังได้คิดค้นนวัตกรรมที่เป็นตัวช่วยสนับสนุนภารกิจป้องกันไฟป่าขึ้นอีก2ชิ้นได้แก่ยาง